จากกรณีดราม่าร้อนในโลกโซเชียล โดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง แชร์คลิปบางส่วนจากรายการ ทอล์กกะเทย Tonight โดยมีป๋อมแป๋งรับหน้าที่พิธีกร และตุ้ยตุยเป็นแขกรับเชิญ ในคลิปดังกล่าวระบุถึงช่วงที่ทั้งคู่ได้พูดถึงเรื่องราวของเด็กคนหนึ่ง ที่เขียนมาบอกว่าก่อนตายอยากจะทำอะไรสักครั้งในชีวิต ซึ่งคำตอบของเด็กคนนั้นก็คือก่อนตายอยากจะไปหัวหิน โดยเมื่อพูดจบทั้งคู่ก็หัวเราะรั่นกลางรายการทั้งนี้ตุ้ยตุยได้พูดว่าชีวิตของมึง มึงอยู่ที่ไหน มึงเป็นใคร ก่อนตายอยากจะไปหัวหินสักครั้ง ในขณะที่พิธีกรดังพูดแทรกขึ้นมาว่า ดูไม่มีต้นทุนเลยอะ จากนั้นตุ้ยตุยพูดต่อว่า มันเป็นเรื่องยากเหรอ การจะไปหัวหิน เต็มที่เคยไปถึงแค่บางขุนเทียน เราก็เลยต้องให้รางวัลคนนี้ แม้ว่าภายหลังจะมีการตรวจสอบว่าเทปรายการดังกล่าวได้ออกอากาศไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแต่ก็ไม่วายโดนขุดขึ้นมาจนกลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่ในขณะนี้ ว่าเป็นการดูถูกความฝันของเด็กคนหนึ่งหรือไม่ ล่าสุดวันที่ สามสิบ มกราคม หกสี่ ป๋อมแป๋มได้โพสต์ข้อความภาพซึ่งเขียนด้วยลายมือตนเอง ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุว่า ขอโทษกับสิ่งที่พูดไปในรายการเรื่องหัวหิน ขอโทษอย่างที่สุด ถ้าทำให้ทุกคนโกรธ รู้สึกแย่ ระคายหู หรือใดๆก็ตาม เราขอโทษจริงๆค่ะเราไม่มีเจตนาที่จะดูถูกใครเลย แต่กับประโยคนั้นที่พูดออกมา มันก็ทำให้คิดได้ว่าเราดูหมิ่นคนอื่นอยู่จริงๆ ซึ่งถ้าทุกคนตำหนิเราเรื่องนี้ เราก็เข้าใจคุณที่สุดค่ะ และก็ยอมรับในคำตินั้น โดยจะไม่แก้ตัวใดๆค่ะ วันนี้ ตอนนี้เราไม่มีทางที่จะพูดอะไรแบบนั้นอีก ในอนาคตด้วยนะคะ เราสัญญาว่าเราจะไม่พูดโดยที่ไม่ระวังแบบนี้อีก แต่ถึงกระนั้น ถ้าจะมีใครหยิบเรื่องนี้มาตำหนิเราอีกเราก็พร้อมจะยอมรับผิด และขอโทษทุกๆคนอีกครั้งค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นย้ำอีกว่า ขอโทษอีกครั้งค่ะ ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวออกไป ปรากฏว่ามีคนเข้ามาให้กำลังใจ และชื่นชมที่พิธีกรดังกล่าว ขอโทษในสิ่งที่พูดไป และน้อมรับคำติ แม้ว่าจะมีบางคนบอกว่า อย่าไปใส่ใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ในโลกนี้ไม่มีใครเคยทำผิด ซึ่งพิธีกรดังยังได้เข้ามาตอบด้วยว่า ถ้ารู้สึกว่าทำผิดหรือทำให้ใครไม่สบายใจ หน้าที่ที่จะออกมารับผิดหรือขอโทษมันก็คือตัวเราค่ะ จะบอกไม่แคร์ก็ไม่ได้หรอก เราก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ แล้วรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง มันก็ต้องอาศัยคนมาคอยสะกิดแบบนี้ ยายไม่โกรธเลย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ